สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูคันนี้เลยครับ นั่นก็คือ Toyota Corolla Altis ปี 2016 คันนี้สวยสดงดงามสว่างไสวกับสีบรอนซ์เทาคันนี้นะครับ ก็ราคาบอกกันตั้งแต่ตอนต้นก่อนเลยนะครับ ว่าราคาอยู่ที่ 439,000 บาท ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ราคานี้มันได้อะไรบ้างสภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพากันไปดูเลย มาดูที่ซุ้มล้อกันหน่อย ชวิงคันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ขอบ 16 ทั้ง 4 เส้นเดี๋ยวให้ดูตัว Max Alloy หน่อย ยังใช้งานได้สวยงามครับ ซูมเข้าไปตัวซุ้มนะครับ พวกซีลยางต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ คันนี้สามารถรองรับ E85 ได้เรียบร้อยสะดวกสบายครับ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น นี่ครับก็จะมีความเป็นสปอยเลอร์และสเกิร์ตด้านล่างที่ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมดู ให้ดูตามตัวน็อตนะครับ นี่ครับ อยากดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมก็ add ไลน์ทักกันมาได้นะครับ 0633629154 ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ <laughs> นี่ให้ดูสภาพตรงขอบต่างๆครับ พวกยางอะไรอย่างเงี้ยยังเหมือนเดิมครับ แน่นหนาครับ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ส่วนตัวพื้น ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม 90% นะ อันนี้เดี๋ยวเช็ดล้างให้อีก ด้านในต่อนะครับ พวกซีลยางแล้วก็ อุปกรณ์เสริมในการเปลี่ยนอะไหล่ยางฉุกเฉินนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมยังอยู่ดีมีสุขนะครับ อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่แตกไม่ลายนะครับ <laughs> เปิดประตูเข้าไปด้านในกันบ้างนะครับฟรึบซูมให้ดูนะครับว่าสภาพ ยังสวยงามนะครับ ขอบประตูข้างทั้ง 4 บานยังอยู่สวยเหมือนเดิมครับ นี่ ด้านในนะครับให้ดูความหนาของเบาะก็ยังถือว่าใช้งานได้อย่างปกติยังแน่นฟูตัวตะเข็บให้ดูนะครับ ว่ายังเหมือนเดิม เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีลายครับ ทั้งเบาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ก็ให้ดูกันก่อนได้ครับ สนใจตรงไหนก็ ลองติดต่อกันมาดูได้ครับ อันนี้คือด้านในมีช่องเก็บของ ตรงนี้ก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆตรงแบบหัวขอบตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็จะมีตรงนี้ ตรงคอนโซลนะครับ ยังใหม่เอี่ยมอ่องไม่มีแตกไม่มีลายแน่นอนพวงมาลัย พร้อมปุ่มกดต่างๆยังเหมือนเดิมครับ แน่น แข็งแรงทนทานครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วก็ไม่นิ่ม สำหรับภายในในห้องโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าและก็โซนด้านหลังนะครับผมให้โดยรวมเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 95% จริงๆโลให้ว่าคันนี้จริงๆแล้วน่าจะสักประมาณ 97 98% ก็ยังได้เลยเพราะว่าตัวเบาะ คือไม่มีลายเลยนะสีไม่เปื้อนเลยเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะ นี่นะครับ ตัวเบาะยังหนาฟูแล้วก็ ไม่แตกลายอะไรขนาดนั้นไม่ได้แตกลายเลยดีกว่า ด้านหลังนี่ สวยมากครับ เกรดรถถือว่า ค่อนข้างเป็นเกรดสวยเกรดพรีเมียมเลย ในส่วนของในเรื่องของฟังก์ชัน ปุ่มระบบไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าใช้งานได้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจกก่อนนะครับ ฟรึดฟรึด ใช้งานได้ครับข้างนี้ใช้ได้ ใช้ได้ครับ โอเค ล็อกปลดล็อก โอเคครับ เดี๋ยวลองปรับกระจกกันดูนะครับ เอาข้างขวา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมพับกระจกก่อน นิ่งเรียบเลื่อนไหลปกตินะครับ ถัดมาที่ตรงนี้นะครับไฟสถานะทุกอย่างยังขึ้นเหมือนเดิมครับหมายถึงว่าปกติไม่นับรวมกับ ไฟน้ำมันนะครับที่กำลังจะหมดไป หมดเหมือนไฟของคนขายไม่ใช่นะครับไฟของคนขายมาเต็มนะครับนี่แอร์เย็นฉ่ำครับเดี๋ยวลองปรับดู ได้ยินเสียงไหม โต้แรงมาก นี่นะครับ แล้วก็หมุนใช้งานได้โอเคลงขาครับรู้สึกได้เลย ปุ่มปรับความเย็นพวกนี้ทำงานได้ปกติเดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์ดูนะครับ บวกลบ ลื่นไหลปกติไม่ฝืดและไม่ลื่นเกินไปนะครับเบรกมือ โอเคใช้งานได้อย่างดีครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเครื่องแล้วก็ตัวเกียร์นะครับ เครื่องค่อนข้างที่จะเดินเรียบนะครับอันนี้เปิดเสียงแล้วหมายถึงว่าเปิดเครื่องแล้วให้ฟังเครื่องไปในระหว่างนี้ครับแทบไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวผมให้มาดูตัวเครื่องดีกว่า ลงมาในตัวน็อตตัวนี้ดูกันให้ชัดเจนนะครับ พวกน็อต ระหว่างนี้ได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยนะครับก็จะได้ยินว่ามันไม่สะดุด ไม่สำลักน้ำไม่สำลักน้ำมันนะครับ เครื่องภายในก็เช็ดทำความสะอาดมาให้ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ เนี่ยครับ ผมไปแบบช้าๆนะเพราะว่าหลายๆท่านน่าจะชอบในการที่จะดูพวกเครื่องแบบ ไปทีละจุด2จุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวแบตก็เช็คมาให้เรียบร้อยเราเช็คก่อนออกอย่างแน่นอนครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง ทุกอย่างต้องปกติพร้อมใช้งาน มาดูกันที่ตามหัวน็อต นะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมทัวร์รอบๆคันนะครับให้ไปเลยนะครับคันนี้อยู่ที่ 95% มีตำหนิแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นมองด้วยตาบางทีมองไม่เห็นมองผ่านไปเลยก็ไม่ต่างอะไรกับออกรถมาแล้วประมาณสักเดือน2เดือนหรอกครับทุกอย่างมีให้ครบ 100% นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับกับ Toyota Corolla Altis ปี 2016 คันนี้เกรดพรีเมียมนะผมให้เลยว่าเกรดพรีเมียมก็สำหรับใครที่ถูกใจต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคันนี้หรือคันอื่นๆก็สามารถโทรมาหาผมได้ครับ 0633629154 โทรหาไมโลได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ